ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาหน้าสดเลยนะคะ ตั้งแต่กลับมาจากแคมปิ้งนะคะ อินทราเคนนะคะ ก็คือตั้งแต่วันเสาร์นะคะ เรากลับมาคือฝนตกนะคะ วันนี้วันอังคาร อากาศดีมากทุกคน เราก็เลยจะมาเก็บกะเพรานะคะ หลังบ้านนะคะ แล้วก็เก็บเบอร์รี่นะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ ไปกินเล่นค่ะ นี่นะคะคือต้นพวกแบล็คเบอร์รี่นะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ ตรงระเบียงหลังบ้านนะคะ ลูกเขาก็ใหญ่อยู่นะ นี่เห็นไหม เราไม่ได้เก็บไปบ่อยนะ แบบมันฝ่อมันไอ้นี่ทิ้งเยอะก็มีนะคะทุกคน เนี่ย ดูดิ นี่นะคะ ปีนี้ก็ได้กิน คือได้กินทุกปีเลยค่ะ คือเราไม่ได้เพาะเมล็ดมันนะ คือเราแบบซื้อมาตอนที่เขาเป็นต้น แล้วนะคะนี่ เขาจะมีแบบของป่าด้วยนะ อันนี้แต่ว่าอันนี้มันจะลูกใหญ่ ของป่าบางทีมันจะลูกเล็กกว่านะคะ ใช้มือถือกล้องโทรศัพท์นะคะ ถ่ายมันก็เลยแบบว่าบางทีภาพมันเปลี่ยนเนาะ นี่ โอ้โห นี่นะคะ สามีชอบ นางชอบกิน แล้วนางก็ปลูก แต่ว่ามันไม่เคยมาเก็บไปกินเลยทุกคน โอ้ย ฉันละงึดเขาค่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ อ้าว นี่ก็ได้เต็มถ้วยกาแฟอยู่นะคะทุกคน ดูใบมะกรูดค่ะ ต้นมะกรูดดิฉัน โชว์แต่ต้นมะกรูดนะคะ ปีนี้เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ สวยแตกยอดเยอะมากปีนี้นะคะทุกคน เอาไว้เก็บแช่ตู้ฟรีซนะคะ ไว้กินช่วงหน้าหนาว แล้วก็สปริงหน้าฤดูใบไม้ผลิปีหน้านะคะ เขาก็จะงอกออกมาใหม่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาเก็บไอ้กะเพรากันนะคะ ต้นมันเบียดกันนะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็ได้อยู่ แต่ต้นมันไม่สูงนะทุกคน ต้นมันไม่สูงเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้อีกนะคะ วันนี้ก็จะผัดกะเพรากินนะคะ กับสามีนะคะทุกคน นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ได้อยู่หนึ่งผัดนะคะทุกคน วันนี้เราจะใช้แค่กะเพราไทยนะ เรามีกะเพราฝรั่งด้วยนะคะ อันนี้กลิ่นมันจะให้กลิ่นที่แตกต่างกันนะ กลิ่นมันจะแบบหอมๆแบบ มันไม่หอมไม่เผ็ดอะแต่อันนี้มันเป็นหอมๆแบบเผ็ดๆนะคะกะเพราแดงเนาะ แต่ว่าใบมันไม่ใหญ่นะคะ ยอดมันได้แค่นี้นะคะ ปลูกช้าค่ะปีนี้นะไปเดี๋ยวไปผัดกะเพรากันค่ะ นี่ทุกคนวันนี้เราจะใส่กะเพราพริก 7 เม็ดนะคะ ดูซิฝรั่งจะแสบตูดกันไหมนะคะ มาดูกันนะคะ นี่นางจะกินได้ไหม ดูความต่างเขาค่ะ ดูไข่แดง ไข่เป็ดฉันแตกทุกคน ลืมบอกไปนะคะ ว่าสามีดิฉันมันกลัวไข่เป็ดค่ะ เพราะมันลูกใหญ่มากใช่ไหมนางก็เลยบอกว่าเธอไม่ต้องทอดให้ฉันนะ เธอทอดไข่ไก่ให้ฉันพะนะ ก็เลยต้องทอดไข่ไก่ให้นางแต่ของไข่แดงฉันดันแตกค่ะทุกคน มาคอยลุ้นกันนะคะ ว่าฝรั่งฉันจะกินพริก 7 เม็ดเป็นยังไง อันนี้เป็นเนื้อผสมหมูนะทุกคน เนื้อสับบ้านเขาเขาจะใส่เครื่องเนาะ มันก็เลยจะเป็นเส้นๆนะคะ มันไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรามันจะมีความแบบสับๆกว่า พระเอกของเราลงกระทะไปแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน แสบจมูกมาก ผัวฉันจะกินได้ไหมเนี่ย โอ้ โอ้ ฉันจะแบบทำร้ายร่างกายสามีฉันทางอ้อมไหมเนี่ย เป็นตาดีตวนฝรั่งเถอะ เสร็จแล้วนะคะกะเพราของเรานี่นะคะ ฉันต้องทอดไข่ให้ผัว2ใบค่ะ กลัวเขาเผ็ดนะคะ ทุกคน สงสารนางมากขอโทษค่ะผัว แต่จำเป็นต้องกินนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน สรุปแล้วนะคะ ฝรั่งของฉันกินได้ค่ะ แต่ก็เผ็ดนิดหน่อยนะคะ ได้ไข่ดาวไป2ฟองช่วยได้มากเลยค่ะ นางก็กินหมดด้วยนะทุกคน